สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony นะครับ วันนี้เราจะมาเนาะเทรด Binary Option นะครับใน Broker IQ Option นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา test ตลาดก่อนนะครับว่า คู่ไหนนะครับที่น่าสนใจเนาะเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับในการเทรดเนาะว่าเราเทรดด้วยเทคนิคอะไรนะครับมาเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวหาก่อนเนาะว่าคู่ไหนที่น่าสนใจนะครับ คู่ไหนน่าสนใจขอดูกราฟก่อนเนาะ คู่ไหนที่น่าสนใจครับเราจะจับคู่นั้นเลยนะครับ เราจะลุยเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ สัก2ออเดอร์พอเนาะ สัก2ออเดอร์ก็พอนะครับวันนี้ มา ดูซิว่าคู่ไหนน่าสนใจนะครับ คู่นี้เหมือนจะไป test ราคาเนาะแต่ว่ายังลงมาไม่ได้นะครับ คู่นี้แหละโอ้คู่นี้สวยนะครับ ถ้าปิดทะลุเส้น grid ได้นะครับจะกดลงนะ เพราะว่าแนวรับจริงๆอยู่นี่เลยนะครับ แนวรับจริงๆอยู่เส้น grid เส้นนี้เลยนะครับ แนวรับเก่าแนวต้านเก่าอ้าวทุบแรงนะครับ ทุบแรงเลยนะครับแบบนี้ ยังไงครับมาแรงแบบนี้นะครับ แรงเกินก็ไม่ดีนะแรงเกินก็เสียวๆนะครับ แรงเกินก็เสียวๆนะ โอ้โหแรงมากนะครับ มองว่าแรงเกินไปนะครับแท่งนี้นะครับเราจะไม่เข้าเนาะ แรงเกินไปนะครับโอ้แท่งนี้ทิ้งไส้สวยเลยนะครับ ปึ้งร้อยฮะ กดลงนะครับทำไมถึงกดลงนะครับเทนนะครับเป็นเทนขาลงเนาะ เทนขาลงนะครับ ระยะสั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยววาดภาพให้ดูเนาะ มาดูซิว่าทำไมเราถึงเข้านะครับออเดอร์นี้นะครับนี่ฮะเทนนะครับเป็นเทนขาลงนะครับ ตรงนี้คือเทนขาขึ้นนะครับ เทนขาขึ้นจบแล้วเนาะโดนขาแรงขายทำลายนะครับตรงนี้เป็นเทนขาลง ประกอบกับนะครับตรงนี้นะครับเป็นโซนนะ เส้น grid นะครับเส้นสีเทาเส้นนี้คือเส้น grid นะครับนี่ ราคานะครับทิ้งไส้ตรงเส้น grid แล้วก็ เส้น SMA 5 ก็ ลงมาด้านล่างด้วยนะครับ ตัดเลยนะครับตัดกันแบบนี้เลยนะครับแสดงว่าตรงนี้นะครับมีแรงขายรออยู่เนาะ ราคามีโอกาสที่จะ ขึ้นไป test แล้วก็ลงมาต่ออีกหนึ่งแท่งนะครับเรามุมมองของเราเป็นแบบนี้นะครับเรามาดูก่อน โอ้โดนเลยนะครับ ยังลงมาไม่ไหวนะครับ ปิดเป็นแท่ง spinning อยู่นะปิดเป็นแรงซื้อนะครับเป็นแรงซื้อก็จริงแต่ว่าเป็นแรงซื้อที่อ่อนแรงเนาะ เป็นแรงซื้อที่มีความลังเลนะครับทิ้งไส้บนไส้ล่างแบบนี้นะครับ ครับ เมื่อกี้คิดว่าน่าจะทิ้งตัวลงแล้วนะครับแต่ว่า แรงขายยังไม่เยอะพอเนาะ แรงขายยังไม่เยอะพอที่จะทุบตัวแรงๆนะครับก็เลยปิดเป็นแท่ง spinning ไปก่อนเนาะ แต่ว่าราคาตัดสวยเลยเนาะเส้น SMA 5 นะครับตัดท้าย แท่งเทียนนะครับสวยงามเลย ลงมาจนได้นะครับ แท่งเมื่อกี้ไม่ยอมลงนะฮะมาลงแท่งนี้เฉยเลยนะครับ โอ้โหลงมาดูแรงซื้อดิดกลับนะครับโอ้มีเส้นกริดอยู่นะครับ ตัวเส้นกริดและมีอาการนะตรงนี้นะครับ ตัวเส้นกริดและมีอาการนะครับ ตรงนี้เป็นโซนแนวรับด้วยนะครับ เป็นโซนแนวรับด้วยนะโอ้ทิ้งไส้ด้านล่างแบบนี้นะครับแรงซื้อเยอะเนาะ แรงซื้อเยอะนะครับ ลงมาอีกไหมโอ้โหขึ้นไปก่อนเลยนะครับถ้าลงมาที่เส้น SMA 5 เนาะแล้วก็ reject นะครับ จะกดขึ้นนะ แต่ดันเปิดขึ้นไปก่อนนะครับแบบนี้มีความเสี่ยงนะครับถ้าเปิดขึ้นไปก่อนจะมีความเสี่ยงเนาะ ไปดูคู่อื่นก่อน ไม้แรกเปิดมาโดนเลยนะครับวันนี้ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับนะเราจะมีความเสี่ยงครับที่จะกดลง แท่งนี้อาจจะปิดเป็นแท่งเขียวแข็งแรงก็ได้นะครับต้องระวังให้ดี มีคู่ไหนน่าสนใจอีกไหมนะครับ ปกตินะครับจะเปิดประมาณ 4-5 คู่เนาะเราจะไม่เปิดเยอะนะครับเพื่อกันความสับสนนะในการเทรดนะครับ เดี๋ยวตั้งราคาไว้ก่อนถ้าปิดทะลุ แรงซื้อได้นะครับก็จะหาจังหวะในการเข้าออเดอร์เนาะ ประกอบกับตรงนี้มีเส้นกริดด้วยนะครับ เนี่ยเส้นกริดนะถ้าเขาทะลุได้นะครับสวยงามนะ เราจะเข้าโอ้ แบบนี้ไหวไหมนะครับ reject หน่อยเดียวแล้วลงไปเลยนะครับแบบนี้ reject น้อยมากแล้วลงไปเลยนะครับต้องรอดูเนาะ ต้องรอดูแท่งถัดไปนะครับผ่านไปก่อน เรามาหาคู่ที่น่าสนใจก่อนดีกว่า โอ้โหแท่งนี้ทิ้งไส้และลงแรงเลยนะครับ ทิ้งไส้และลงแรงแบบนี้ มาแล้ว ลงมาแล้วนะครับ รอดูเนาะเดี๋ยวเราดูคู่นี้นะครับ ฟาสคอยนะครับว่าจะปิด เป็นแรงขายแข็งแรงได้หรือไม่เนาะ จะปิดแรงขายที่แข็งแรงได้หรือเปล่า รอดูนะครับ10 วิสุดท้ายนะครับ มีแรงซื้อดันอยู่นะมีแรงซื้อดันอยู่นะครับ โอ้ จะไหวไหมนี่โอ้โหปิดทิ้งไส้แบบนี้เลยนะครับ ปิดทิ้งไส้แบบนี้นะครับมีความเสี่ยงเนาะจะกดขึ้นก็ลังเลนะเพราะว่า ราคานะครับมีความเสี่ยงเนาะ เดี๋ยวขอดูคู่อื่นนะครับ แท่งนี้ขึ้นไปแรงมาก ขึ้นไปแรงอยู่เนาะ ราคานะครับ ตรงนี้มีแนวนะ เป็นโซนนะครับ แนวต้านนะครับ รับเก่าเป็นต้านใหม่นะ ตรงนี้นะครับ ต้องรอดูอาการว่า มีอาการหรือไม่นะครับ ถ้าปิดเส้นนี้ไม่ได้เนาะ ถ้าราคายืนเหนือเส้นนี้ไม่ได้แสดงว่า มีแรงขายจริงนะครับ แสดงว่ามีแรงขายจริงๆนะ ต้องมารอดูก่อน มีอาการอยู่นะครับ ลังเลนะ ขึ้นไปทุบ ขึ้นไปทุบนะครับ ปิดแดงแข็งแรงได้ไหม โอ้โห เปิดแก็บเลยนะครับ แต่ลงเร็วไปหน่อยเนาะ ลงเร็วไปหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆเทรนตอนนี้เป็นเทรนขาลงนะครับ เขาทำพฤติกรรมเทรนขาลงเนาะ บางคนอาจจะมองไม่ออกนะ นี่ครับ ไฮต่ำโลต่ำนะครับ มีโอกาสที่จะทำโลต่ำด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นะครับ เขา กระโดดลงมาแรงลงไปหน่อยนะครับ แรงมากเลยก็เลยไม่กล้าเข้าเนาะ ยังไม่กล้าเข้านะครับ กะว่าสัก2ออเดอร์ครับ ไม้แรกโดนไปแล้วนะครับ ไม้แรกโดนไปแล้วนะครับ ได้ราคาไม่ดีเนาะ พอได้ราคาไม่ดีก็มีความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้เป็นแรงซื้อนะครับ ประมาทไม่ได้เลยเนาะ อันตรายนะ ตรงนี้เป็นโซนแนวต้านเก่านะครับ แล้วก็มีเส้นกริดด้วย 2ต้านเลยนะครับ ไหวหรือไม่ ขึ้นไปก่อนไหมนะครับ ถ้าขึ้นไปแล้วทุบลงมาน่าสนใจเนาะ แต่ถ้าลงมาก่อนแล้วขึ้นนะไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมาเอาแรง จากโซนแนวรับแล้วก็ดันขึ้นไปต่อได้นะครับ ถ้าเปิดขึ้นแล้วลงมาแบบนี้จะน่าสนใจมากกว่า ตบกลับไหมนะครับ ถ้าตบกลับต้องต่ำกว่าเส้นนะครับ ไม่ใช่เนาะ เป็นแรงซื้อนะครับ ต้องระมัดระวังนี่เห็นไหม ถ้าแท่งเมื่อกี้นะครับ เรากดลงนะครับ โดนเลยนะ ตรงนี้เขามีแรงซื้ออยู่จริงๆนะครับ นี่ปลายไส้ครับ แรงซื้อทั้งนั้นเลยครับ คือการ rejection เนาะ แรงซื้อ ลงมาก็ดันขึ้นไปแบบนี้เลย โอ้ ขึ้นไปแรงมากกระชากเลยนะครับ อยู่ๆก็กระชากแบบนี้นะครับ กระชากไปแรงนะครับ ต้องรอดูก่อนเนาะ กระชากไปแรงมากนะครับ จะขึ้นไปสูงๆนะ แล้วรีเจ็คน่าสนใจนะ แท่งนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ขึ้นไปแรงเกินนะครับ ขึ้นไปแรงเกินนะครับ กลัวว่า จะทะลุขึ้นไปต่อได้นะครับ มีความเสี่ยงนะโซนนี้เป็นโซนแนวรับ ถ้าแท่งนี้ทิ้งไส้นะปิดทิ้งไส้นะครับแท่งถัดไปมีโอกาสที่จะกดลงได้เนาะ เพราะว่าแท่งแดงแท่งนี้เป็นแท่งลังเลนะครับเป็นแท่งแรงขายลังเลเนาะแท่งนี้ก็เลย มีความลังเลไปด้วยนะครับถ้าปิดเป็นสีเขียวนะครับแท่งถัดไปหาโอกาสกดลงได้เลยเนาะ ต้องดูว่าปิดเป็นสีอะไรนะ อย่าให้เป็นสีเขียวทิ้งไส้ยาวๆนะครับ แบบนี้เปิดแก็บไม่ดีเนาะเปิดแก็บกระโดดไปเลยนะครับอันตรายนะครับ เว้นไว้ก่อนนะครับเว้นไว้ก่อน ตรงนี้เป็นแนว ต้านเก่านะ แต่ราคาห่างเส้น SMA 5 นะครับเราจะไม่เข้า เดี๋ยวมาหาดูต่อโอ้ คู่นี้ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขึ้นไปไม่หยุดลงมาแล้วนะครับ เก็บแรงซื้อได้ไหมนะครับมีเส้นกริดด้วยนะต้องตีเส้นกริดด้วยนะครับ ทะลุเส้นกริดได้นะครับเราถึงจะวางใจนะเพราะว่า เส้นกริดก็เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญนะ เทรดยากอีกหรือเปล่าวันนี้นะครับ โอ้ขึ้นไปแรงจริงๆนะครับ โอ้โหแรงมากๆเลยนะครับ แรงซื้อเยอะมากๆเลยเนาะ โอ้ปิดเหนือ แนวต้านเก่าแต่ว่ายังติดเส้นกริดอยู่นะครับ โดนเส้นกริดและมีอาการเนาะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ โดนเส้นกริดและมีอาการตลอดเลย โอ้ปิดแดงใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆนะแท่งนี้นะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ต้องรอดูก่อนเนาะ คู่นี้เหมือนจะอยากจะทำไฮใหม่นะเนาะเพราะดันขึ้นตลอด ดันขึ้นตลอดแบบนี้นะครับเหมือนพยายามจะทำไฮใหม่ แต่ว่าไม่พักตัวเลยเนาะ ไม่พักตัวแบบนี้เราต้องเว้นไว้ก่อนนะครับอันตรายนะ ครับแท่งนี้แข็งแรง ถ้าปิดคืนกินน่าสนใจนะครับแท่งนี้ ลงมาก่อนนะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นแล้วทุบจะมั่นใจมากกว่าแต่นี่ลงไปก่อน แบบนี้นะกลัวแรงซื้อดันนะครับ คู่นี้ล่ะคู่นี้มีแนวอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แท่งนี้อ่อนแรงแท่งนี้อาจจะลงต่อได้เนาะ แต่ว่าห่างเส้น SMA 5 นะครับ มีความเสี่ยงครับ เราต้องระวังให้ดีเนาะ1นาทีนะครับ1นาทีเนาะเรารู้ผลนะครับเราต้องระวังให้ดีนะ ตรงนี้มีเส้นขีดนะครับเป็นโซนแนวรับ จะรับได้หรือไม่นะครับอีกเรื่องหนึ่ง มีแรงซื้อนะครับตรงนี้ ต้องรอดูอาการก่อนนะครับ ยังไม่มีการ confirm อะไรทั้งสิ้น ขึ้นไปอีกไหมนะครับ ปิดแรงซื้อได้เนาะ ถ้าราคาไม่ดีมีความเสี่ยงนะครับ ต้องรอก่อน อยากให้พักตัวเนาะพักตัวสักแท่งหนึ่งนะครับ ทิ้งไส้ด้านล่างยาวๆเนาะ แบบนี้จะน่าสนใจมากกว่านะครับ แต่ถ้าแข็งแรงนะครับเราจะผ่านไปก่อนนะ ทะลุไปแล้วนะครับ อันนี้ยังวนเวียนอยู่แถวนี้เนาะป้วนเปี้ยนนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ โหนี่ลงมาเจอแนวรับ ถ้าทิ้งไส้นะครับยาวๆนะน่าสนใจนะครับคู่นี้ ต้องดูราคาปิดก่อนนะว่าเขาปิดแบบไหนนะครับ สำคัญนะครับราคาปิด 1 นาทีนะครับขอลงมาอีกทีหนึ่ง โอเคฮะกดขึ้นนะครับเหตุผลนะครับทำไมถึงกดขึ้นนะครับเดี๋ยวดูเทรนก่อนเนาะ เทรนนะครับเขาทำเป็นเทรนขาขึ้นนะตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับขึ้นมาเนาะ ราคาขึ้นมานะครับ แบบนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะทำไฮสูงขึ้นได้นะครับแล้วก็ เราไม่กล้าเข้าเลยนะเพราะว่าราคาชอบนะครับ ทิ้งไส้แบบนี้นะครับเป็น spinning เนาะเป็นแท่งลังเลแบบนี้นะครับเราเลยไม่กล้ากด แต่คราวนี้นะครับเขามีแท่งพักตัวหนึ่งแท่งให้เราเห็นนะครับคือแท่งนี้ เรามองว่ามีการทิ้งไส้แสดงว่ามีแรงซื้อเนาะแล้วเมื่อกี้ราคามีการลงมานะครับลงมาแล้วก็ reject 2ครั้งนะครับก็เลยมั่นใจว่าน่าจะยืนยันแรงซื้อได้แล้วนะครับแต่ว่า ต้องมารอดูผลลัพธ์ว่าจะ ได้หรือเปล่า โอ้ เป็นไงครับ แรงแบบนี้เลยนะครับ win นะครับ โอเค แรงๆแบบนี้ชอบเลยเนาะ แรงๆแบบนี้ชอบเลยนะครับ win นะครับ พอมาเรียกเราแพ้ไปเนาะ ขออีกหนึ่งออเดอร์พอนะครับ วันนี้มา test volume เนาะเพราะว่าเป็นบ่ายสองนะครับช่วงบ่ายนะกราฟจะ เริ่มวิ่งแรงมากนะครับอาจจะมีความเสี่ยงเนาะ เราอยู่ใน binary ครับเราจะไม่ใช้เวลากับเขานานนะครับเพราะว่า ความเสี่ยงสูงด้วยนะครับ มาขออีก win อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ขอ win อีกหนึ่งออเดอร์พอนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนะครับแท่งกระโดดเข้าพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ แท่งนี้จะขึ้นได้อีกหนึ่งแท่งเหรอ โหดเกินนะครับ โหดเกิน มีเส้น grid อยู่นะครับ ถ้าราคาพักตัว ตรงนี้ได้ก็จะสวยงามนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นไหมนะครับต้องดูอาการก่อนว่า ถ้ามาเล่นกับเส้น grid ก็มีโอกาสเข้าออเดอร์นะครับ กดซื้อขึ้นได้เพราะว่าราคาก็เป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้นะครับ เขาเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้เลยเนาะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับ เพราะว่าถ้าแนวรับใหญ่นะครับอยู่ลึกเลยเนาะ เราดูอาการว่ามาถึงแล้วนะครับ มีอาการไหม ฟุบลงมาก่อน ยังไงต่อ ปิดต่ำได้ไหมหรือว่ายังไง แต่ว่าจะสะดุ้งขึ้นไปนะครับ เราต้องมาดูก่อน ค่อยๆไหลลงมาเนาะ ค่อยๆไหลลงมานะครับ โซนนี้เรามองว่าเป็นโซนแนวรับนะครับ โอ้โหแรงซื้อเข้านะครับ แรงซื้อเข้าแรงตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าลงมาอีกทีหนึ่งและ reject ผมจะกดขึ้นนะครับ ต้องลงมาให้ถึงนะ และ reject พ้นแนวนะครับต้อง reject แรงๆพ้นแนวด้วยนะครับถ้าซึมๆไม่เอานะ ถ้าซึมๆแบบนี้นะครับมีความเสี่ยงนะครับ โอเคไม่เอานะครับ ซึมๆนะครับแรงซื้อซึมๆเดี๋ยวเปลี่ยนคู่ก่อนเนาะไปดูก่อนว่าคู่ไหนน่าสนใจนะครับ โอ้วันนี้ก็น่าสนใจนะถ้าราคาลงมาถึงนะครับ โซนแนวรับแถวๆตรงนี้เนาะ เรามี2คู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมแรงซื้อซึมนะครับโดนแรงขายกบจนได้นะครับ แรงขายชนะจนได้นะครับ ต้องรอดูนะ เพราะว่าเขาใกล้ถึงเส้น trend line แล้วนะครับ ใกล้ถึงเส้น trend line แล้วนะ ต้องระวังนะครับ ขึ้นนะครับแต่ยังมีช่องว่างอยู่นะ ยังมีช่องว่างได้หนึ่งแท่งนะครับถ้าจะลงนะครับ เส้น grid นี่นะครับ แต่ถ้าลงต่ำไปแล้วนะครับเราจะ รอกดขึ้นดีกว่านะเพราะว่าใกล้ถึงเส้น trend line แล้วนะครับ ใกล้ถึงเส้น trend line แล้วเนาะ ราคาทำ high สูงขึ้นนะครับมีการย่อเนาะมีโอกาสที่จะย่อมาหาเส้น trend line แล้วก็ดีดขึ้นแบบนี้นะครับ รอดูอีกหนึ่งแท่งนะครับ คนนี้ล่ะโอ้โหคนนี้มาไม่ถึงครับเด้งขึ้นไปก่อนเนาะ เด้งขึ้นไปก่อนครับราคายังไม่มาไม่ถึงโซนเลยเอาแท่งนี้ทุบ โอ้น่าสนใจนะครับแท่งนี้ ลงไปแรงเนาะขึ้นไป retest แล้วก็ลงต่อ ถ้าขึ้นไปเยอะๆนะครับแล้ว reject ผมจะกดลงนะแต่ถ้าแบบนี้นะมีความเสี่ยง กลัวว่าจะปิดเป็นแท่งพักตัวนะครับเพราะว่าราคาเขายังเบรกแนวไม่ได้เลยนะครับต้องรอไปก่อน มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราแค่รอ confirm ครับจากโซนแถวๆนี้ว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาไหมนะครับตามที่เราคิดเนาะ ถ้าทีนี้พักตัวอ่อนแรงนะครับแท่งถัดไปนะมีโอกาสกดลงได้นะเพราะว่าเขาฟอร์มตัวเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับ นี่เลย มีโอกาสนะครับ ต้องดูการปิดก่อนว่า เป็นแท่งเขียวอ่อนแรงไหมนะครับ ต้องรอดูเนาะ โอ้ทะลุนะครับเดี๋ยวรอเซตตัวก่อนเนาะรอเซตตัวก่อน โอ้ปิดเป็นเขียวก็เป็นเขียวเนาะแต่ว่าเป็นเขียวที่มีเนื้อเยอะนะครับแบบนี้อันตราย ราคาเหมือนจะพยายามที่จะไปเนาะแต่ว่า มีแรงขายทุบตลอดเลยนะครับ ถ้าแท่งนี้ปิด เหนือโซนนี้ได้นะครับจะมองว่า มีโอกาสขึ้นไปต่อสูงนะครับเพราะว่าเขามีแท่งเขียวใหญ่ยาวแบบนี้นะครับ ตั้งราคารอเลยนะครับถ้าเบรกไปได้จะเข้าออเดอร์นะครับ ราคาว่าลงมาลึกมากนะครับ ลงมาลึกเลยนะครับ ต้องรอดูอาการก่อนเนาะโอ้โหลงไม่ได้จริงๆครับ ลงไม่ได้จริงๆครับสุดท้ายก็ขึ้นมานะ ลงไม่ได้นะครับขึ้นมาเลยนะครับ อ้าวแท่งนี้ยังไงครับ เราดูที่ราคาปิดนะถ้าปิดได้นะครับจะมีโอกาสในการกดขึ้นนะครับ แต่ถ้าปิดไม่ได้เราจะมองผ่านไปก่อนเอ้าปิดได้นะครับ ย่อมาไหม ขอลงมา reject ชัดๆนะครับ ขอชัดๆโอเคครับกดขึ้นนะครับ แท่งนี้นะครับทำไมถึงกดขึ้นนะนี่ดูนะครับ พฤติกรรมราคาคือ เขามีเทรนขาขึ้นนะครับสร้าง high ยก low สร้าง high ยก low แล้วก็ มีการยก low ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นเทรนระยะสั้นนะครับยก low หนึ่งรอบแล้วก็ทำ high สูงขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้มี reject นะครับที่ แนว ต้านนะครับแนวต้านเก่าเปลี่ยนเป็นรับใหม่เนาะแล้วก็มี reject เราก็เลยมีโอกาสที่จะกดขึ้นไปนะครับแล้วก็ ราคาจะทำ high ที่สูงขึ้นได้นะครับนี่คือหลักการนะ แต่ว่าต้องมาลุ้นนะครับว่าจะปิดเป็นแท่ง spinning ไหมนะครับ หรือว่าจะยังไงนะครับ โอ้ลุ้นอีกแล้วนะครับ ไม่ชอบเลยนะครับแบบนี้ โอเคครับ win นะครับ โอเคครับ ตามเทคนิคที่เราใช้เลยเนาะ ทำ high สูงขึ้นนะครับ มีการ test ที่เส้นแนวต้านเก่าเนาะต้านเก่าเปลี่ยนเป็นรับใหม่นะครับ ราคามีการ rejection แล้วก็กดขึ้นนะครับ แต่ว่าได้ราคาไม่ดีนะครับ ก็มีความเสี่ยงเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่นะครับยังไม่มีเทคนิคหรือว่าเทคนิคที่ใช้อยู่ครับ ก็อาจจะ คิดว่ายังไม่ใช่เทคนิคที่เรา ถูกใจเนาะก็สามารถติดต่อนะครับเพจจาก 1,000 สู่หลักล้าน by Tony มาได้นะครับทาง Facebook นะครับ หรือว่า สอบถาม ที่ คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่ว่ากดลิงก์ใต้ด้านล่างก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ศึกษาเนาะศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนี้ลงไปนะครับ ใครที่ยังไม่มีความรู้ก็หาความรู้เนาะเราจะได้ลดโอกาส เนาะลดความเสี่ยงนี้ไปเนาะไม่ให้เกิดความเสี่ยงที่มากเกินไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ